ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ็ม ซี สุดหล่อของเรานะคะขอบคุณค่ะเอ่อพี่แหม่มนะคะณัฐนันท์เจริญทรัพย์ เอ่อที่แนะนำคือน้องรองอ่ะนะคะ ธีรพลจันอิน อาจวันนี้พี่แหม่มก็มาในหัวข้ออย่างที่บอกนะคะเราจะตอบข้อตัวเองยังไงเราจะทำยังไง ทำงานยังไงให้สำเร็จ ก็รู้ๆกันอยู่เนาะ จุดหลักของบริษัทเราเนี่ย คือ เราจะต้องปิด ปิดการขายถูกไหมคะจริงๆเราก็เหมือนเซลล์นั่นแหละ นะคะเซลแมนอะปกติทั่วๆไปอะก็คือการขาย อย่างพี่แหม่มจะบอกเลยว่าคนที่ขายประกันได้เนี่ยเก่งนะ เขาจะต้องพูดชักแม่น้ำทั้งห้าอะไรทั้งหมดใช่ไหมแต่ของเราเนี่ย ไม่ต้องเก่งระดับนั้นด้วยนะ เราเนี่ยทำงานง่ายกว่า ง่ายกว่าการขายประกันง่ายกว่าการขายสินค้าง่ายกว่าการขายรถยนต์ง่ายกว่าการขายหลายๆอย่างถ้าพูดถึงในความรู้สึกพี่แหม่มนะเพราะอะไร เพราะที่เราเรียกว่าของเราเรียกการขายเนี่ยขายของเราเนี่ยขายอะไร ขายให้คนมาประหยัด ขายในสิ่งที่เขาอยากจะได้ นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปพูดอะไรมากมายเอาให้ตรงประเด็น ใช่ไหมคะก็อย่างที่บอกหลายๆครั้งเลยว่าถามว่าเขาใช้โทรศัพท์เดือนละเท่าไหร่ เขาก็บอกมาว่าเท่าไหร่เท่าไหร่แต่บางคนเนี่ยเขาจะมีเกราะเกราะป้องกันตัวแล้วเฮ้ยถามอย่างนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลยต้องเกี่ยวอะไรกับโทรศัพท์แน่ๆเลยเขาก็จะบอกอ๋อใช้แค่ร้อยกว่าบาท บางทีก็ ไม่ค่อยได้ใช้หรอกใช้โทรไลน์เอา บางคนก็บอก อืมไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ใช้เองหรอกไม่ได้จ่ายเองลูกจ่ายให้สามีจ่ายให้อะไรเงี้ยคือเขาเขาคิดไปตั้งแต่แรก อันนั้นคือพี่แหม่มถือว่าจิ๊บจิ๊บมากเพราะว่าเราต้องข้ามเพราะคนที่อย่ามายุ่งกับฉันฉันไม่อยากรับรู้อะไรในโลกนี้แล้วอย่ามายุ่งกับฉันอันนี้คือไม่ต้องยุ่งกับเขาจริงๆนะคะเพราะเขาไม่ต้องการยุ่งกับเราเราก็อย่าไปยุ่งกับเขา คืออันนั้นเขาตีกรอบมาตั้งแต่แรกเลยพูดอะไรก็ไม่ฟังทั้งนั้นเพราะนั้นเราเราถ้าเราแค่แยบแยบ แล้วเขาเป็นอย่างนั้น ข้ามไปเลยไม่ต้องเหนื่อยนะคะเพราะถ้าเราเหนื่อยเหนื่อยในการพูดเสร็จแล้วเราก็จะเหนื่อยใจอีก นะคะอันประเภทที่สามเนี่ยข้ามไปเลยเพราะนั้นประเภทหลักของเรามีแค่สองประเภท หนึ่ง เขาต้องการใช้โทรศัพท์อยู่แล้วถูกไหมคะเพราะอย่างที่พี่แหม่มบอกอะ เอาว่าคนปกติทั่วไปเนี่ย ไม่มีใครไม่ใช้โทรศัพท์ วันก่อน เอ่อพอดีที่บ้านมีปัญหาประปานิดนึงเพราะบ้านพี่แหม่มอยู่ในสวนเนาะประปามันเข้ามาลำบากนิดนึงเพราะนั้นเนี่ยเอ่อน้ำมันจะอ่อน พออ่อนปุ๊บพี่แหม่มก็โทรหาหาช่างประปาช่างประปาก็มามาถึงบ้านระหว่างที่เขากำลังดูว่าท่อนั้นท่อนี้เป็นยังไงพี่แหม่มก็ไล่เรื่องโทรศัพท์เลยคือเป็นคนแบบเจอใครก็คุยทั้งนั้นและอย่างหนึ่งน้องเขาน่ารักด้วยเราก็เลยแบบเห็นเขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วอุปกรณ์เอ่อประปาเนี่ยเต็มรถเลยแล้วเขาก็บอกเนี่ยเขาไปตรงนู้นตรงนี้น่ะโอ้พี่ผมไปซ่อมตรงนี้เราฟังแล้วเรามีความรู้สึกว่าเออเขาก็เหนื่อยเนาะงานเขาอะแล้วยังต้องเสี่ยงนู่นเสี่ยงนี่อีกโควงโควิดใช่ไหมคะเราก็เลยบอกน้องน้องใช้โทรศัพท์เดือนไหน น้องก็บอกพี่ใช้เยอะนะผมผมว่าเดือนเจ็ดร้อย แล้วมีสองเครื่องด้วยเพราะว่าผมต้องติดต่อลูกค้าอ่าเราก็บอกน้องน้องมาใช้ของพี่ไหมร้อยเจ็ดสิบห้าบาทโทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้นอินเทอร์เน็ตไม่อั้นนะ พี่ของอะไรอ่ะ อ่ะเราก็บอกเขาเพราะว่าอันนี้เราพูดตัวต่อตัวแล้วเราบอกเลยของพี่เป็นของเครือข่าย True นะแต่ของพี่เป็นบริษัท ที่เหมือนกับเป็น dealer อ่ะ เราทำตลาด True อยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยเราขายเบอร์ของ True ได้เนี่ยวันหนึ่งเป็นพันๆเบอร์เพราะว่าทั่ว ทั่วทั่วประเทศไทยอ่ะคิดดูสมาชิกเราอ่ะใช่ไหมคะคราวนี้เนี่ยถ้าน้องเป็นสมาชิกเนี่ย น้องจะได้ใช้โทรศัพท์แบบนี้แบบนี้ก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทถูกๆอย่างเงี้ย แล้วน้องบอกต่อ น้องมีรายได้ด้วยแล้วรายได้ของเราเป็นทุกวันทุกวันเหมือนอย่างที่เอ่อเราฟังจากที่ในห้องนี้บรรยายนั่นแหละแต่พี่พูดแบบย่อๆแล้วเราก็ดูดูปฏิกิริยาว่าเขาสนใจไหม เขาบอกโอ้พี่ ก็ดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ add ไลน์ผมพี่ add ไลน์ผมแล้วพี่ส่งข้อมูลมาแม่ผมอะขายของเก่งแม่ผมอะเป็นนักขายเดี๋ยวผมจะให้แม่ผมสมัครด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดนิดนะพี่นะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะนั่นก็คือการปิดเคสละที่เขาไม่ได้ปฏิเสธ แต่พี่แหม่มเนี่ยที่บอกเขาเนี่ยคือ พี่แหม่มเห็นงานของเขาแล้วไงเพราะกว่าที่เขาจะมาถึงบ้านพี่เนี่ยเขาต้องใช้โทรศัพท์เยอะเลยโทรกลับมาโทรกลับมาเพราะนั้นเนี่ยเราเราเราจึงดูว่าทุกคนสามารถเป็นเป้าหมายของเราได้ แต่ในการที่เราจะบอกกับเขาเนี่ย ความรู้สึกเราอะรู้สึกยังไงที่ได้บอก อย่างพี่แหม่มเห็นเห็นเขาพี่แหม่มมีความรู้สึก โอ้น้องเขาทำงานทำงานเหนื่อยนะทำงานหนักนะเขาบอกพี่ที่ผมมาหาพี่ช้าเนี่ยผมแวะไปสี่บ้านนะสี่ที่นะแล้วพอของพี่เสร็จเนี่ย ค่ำแล้วนะ ฟ้าสลัวมากแล้วเขายังบอกเนี่ยพี่ดูหัวหน้าส่งงานมาให้ผมแล้วจะให้ผมไปต่อยังไงพี่ฟังแล้วพี่รู้สึกสงสารไงว่าเฮ้ยเขาทำงานหนักขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยความรู้สึกที่พี่บอกเขาเนี่ยบอก
ขออนุญาตนะครับพี่แหม่มขออนุญาตนะครับแป๊บเดียวนะครับ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
เอ่อคุณอะไรนะยังไม่ปิดไมค์นะครับ ถูกรัด
สุรัตน์ครับ พี พี แอท สอง เอ็ม เนี่ยนะครับ ไม่ปิดไมค์นะ ปิดปิดไมค์ให้หน่อยครับ แตะหน้าจอแล้วก็ปิดไมค์นะครับ พี่สุรัตน์ครับ ปิดไมค์ให้หน่อยครับ มีใครอีกไหมครับ มีใครอีกไหมที่ยังไม่ปิดไมค์นะครับพี่แหม่ม อ่าโอเค พี่แหม่มครับ เชิญครับผม ขออนุญาตครับเชิญครับครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกอะ เราพูดด้วยความรู้ นะคะอันนี้สำคัญความรู้สึกที่เราอยากช่วยเขาความรู้สึกที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าไม่บอกเขาเนี่ยไม่ได้นะ เรามีความรู้สึกว่าเราเราอย่างที่พี่แหม่มเปรียบเทียบนะว่าบริษัทเราเนี่ยเหมือนแหล่งน้ำในทะเลทราย อย่างที่บอกอะถ้าเรารู้ว่ามีแหล่งน้ำในทะเลทรายแล้วเราไม่บอกคนอื่นถือว่าเป็นบาป ความรู้สึกนั้นมันมันเกิดกับพี่เองไงพี่รู้สึกว่าพี่ต้องบอกละเพราะนั้นเนี่ยเราบอกเขาด้วยความรู้สึกว่าเราอยากให้เขาได้รู้ว่ามีบริษัทนี้อยู่ในโลก ขอให้เชื่อนิดนึงว่า คนที่ไม่รู้ว่ามีบริษัทเราเนี่ยเยอะมากจริงๆก็อย่างที่พี่แหม่มเคยพูดเนาะพี่แหม่มเพิ่งจะมารู้จัก Top Up to Rich เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วช่วงโควิดรอบที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างพี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่กว้างขวางพอสมควรพี่ทำธุรกิจมาทั้งชีวิต พี่ยังไม่รู้เลยว่ามีบริษัทนี้อยู่ในโลก เพราะฉะนั้นคนที่เขาไม่ได้อยู่ในแวดวง ยิ่งเยอะมาก ห้าสิบ เออใครไม่ได้
อ่า ใครไม่ได้ปิดไมค์ครับ ขอให้ปิดไมค์หน่อยนะครับ เข้ามาแล้วปิดไมค์ได้เลยนะฮะ เข้ามาแล้วปิดไมค์ได้ ถ้าไม่ปิดไมค์เนี่ยเสียงมันจะแทรกเข้ามานะครับ การบรรยายก็จะไม่เข้าใจ